เอา
ขอตอบว่า X ค่ะ
อุ้ยฮะ X เหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
X เหรอ
ใช่ใช่
ผิดค่ะ มันจะเป็น X ได้ไงคะ
ก็หาค่า X หรือเปล่าคะ
นี่คือ สูตรอาหารเจ
อาหารเจที่กิน
ตัวอะไร
อา
ตัว
หาร
ตัว
เจ
รวมกัน
อาหารเจ
ต่อไปค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เบื่อจังเลยเวลาจะถึงวิชาครูเพ็ญศรีเนี่ยฉันไม่ชอบเรียนเลย
มึงว่าเขาจะสอนป่าวะ
ไม่สอน
ไม่สอนอยู่แล้ว
ถูกไหมล่ะ
เคยสอนที่ไหน
ไม่เคยแกว่าคิดคิดเขาว่าเขาจะสอนไหมล่ะ
สับสน กูถามแค่นั้นมึงพูดเยอะจังวะ
เฮ้ยแพลวมีแฟนยังวะ
ทำไมวะนิกกี้
ไอ้เมาส์ฝากถาม
ก็มีบ้างมีเป็นพาร์ทไทม์
เฮ้ยเข้าทางเลยเลยนิกกี้ชอบเลยอย่างงี้
ชอบทำงานพาร์ทไทม์ไปเนี่ย
ชอบแล้ว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
เธอขำอะไรเมื่อกี้
ขำนิกกี้ครับ
ทำไม
ผมแค่ถามแพลวเฉยครับว่าเขามีแฟนยังครับ
แล้วแพลวตอบว่า
มีเป็นพาร์ทไทม์ครับ
นะคนมันสวยนะลูกเนาะ หยอกเพื่อนนะลูกนะ
ครับ
เพื่อนจะได้แบบว่าคนย้ายมาใหม่ก็จะได้อยู่สบายใจที่พูดว่าจะเข้าเรื่องเพราะว่ามีเพื่อนใหม่เข้ามา หญิงหรือชาย
ผู้หญิง
หญิงหรือชาย
ผู้หญิง
มามาลูกมา
ใครอ่ะ
บอกเพื่อนๆเลยลูกบอกเพื่อนๆ
สวัสดีเราแอลลี่นะ
แอลลี่แอลลี่
แอลลี่นั่งนี่ลูกนะ
ค่ะ
วิชาคณิตศาสตร์ค่ะและสำคัญกว่านั้นคือสอนหนักมากเพราะจะสอบ
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
ครูเพ็ญศรีสอนเป็นหรือเปล่าคะคณิตศาสตร์นะคะ
ครูสอนได้ทุกอย่างสอนโบกรถหน้าหน้าโรงเรียนครูก็สอนได้คณิตศาสตร์วันนี้สอนเรื่องสูตรการหารใครตอบได้ก็ตอบนะหรือว่ามั่นใจมากก็ยกมือตอบเลยอันแรกอันนี้สูตรอาหารอะไร เอา
ขอตอบว่า X ค่ะ
อุ้ยฮะ X เหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
X เหรอ
ใช่ใช่
ผิดค่ะ
อ้าว
มันจะเป็น X ได้ไงคะ
ก็หาค่า X หรือเปล่าคะ
นี่คือ สูตรอาหารเจ
อาหารเจที่กิน
ตัวอะไร
อา
ตัว
หาร
ตัว
เจ
รวมกัน
อาหารเจ
ต่อไปค่ะ มาค่ะ
อาหารแคลต่ำครับ
เออใช่ใช่ไหม
จริงแล้วครูบอกจากใจนะถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจหรือไม่พูดคำว่าไม่รู้ดีกว่าตัวอะไรคะ
คำตอบที่ถูกต้องมันคืออะไรครับ
ตัวอะไร ถ้าเป็นตัวเลขล่ะ
ศูนย์อา หารศูนย์อาหา
โอ้โหครับผมไม่รู้จักครับศูนย์อาหารปกติผมกินแต่รีสอร์ท
แม่เธอยังยืมเงินครูอยู่เลย
เฮ้ย
มีจะลอกอะไรล่ะ
ไอ้ก้าวขึ้นแล้วเนี่ยใจด้วย
อันต่อไปค่ะลูกอู้ตายแล้วอันนี้เหมือนง่าย
แล้วมีตัวเลขด้วย
อะไรคะลูกอะไรคะ
ได้หนูได้อาหารเยอะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงคิดเยอะๆ
อาหารมากมายไก่กอง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ร้านอาหารนะร้านอาหาร
ดูจากตรงไหนนายเมา
ก็ร้านอยู่ข้างหน้าไง อาหาร
ถูก
คนแรก
ไอ้เมาส์มันได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย
มาทางนี้ก็อย่าไปใช้สมองสิ
เฮ้ยนายเมาส์เธอเก่งมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับครู
เธอเก่งกว่าคนที่เพิ่งย้ายมาด้วยซ้ำนะ
อุ้ยแอลลี่
แล้วชักถึงด้วยคุณเป็นสีด่าเธอ
ไม่ได้ด่าใครค่ะเปรยเปรย
ไปเปย
เข้าใครใครรับก็เข้าคนนั้นอ่ะอ่ะอ่ะ
อะไร
อ่ะ
เฮ้ย
ตัวเลข
มาค่ะ
หนูว่าต้องเป็นอาหารหนึ่งจานหรือเปล่าคะ
เฮ้ยจริง
จริงมีอาหาร
จริง
มีหนึ่ง
มีเลขหนึ่ง
ให้คิดอีก
ผมตอบได้ครับครูอาหารกลางวันครับ
อุ้ย
เฮ้ยยังไงอ่ะ
มีสิทธิ์ยังไงวะ
ถูกต้องค่ะ
อาหารกลางวันมันยังไงครับ
ยังไงอะก้า
นายก้าวอธิบายเลยมันยังไง
เลขหนึ่งภาษาอังกฤษว่าอะไร
วัน
วันอ่าแล้วมันอยู่ตรงอาหารอะไรอยู่ตรงอะไร
อยู่ตรงกลาง
อาหารกลางวัน
ยอดเก่งมาก
นายก้าวเก่งมากนายก้าวเก่งมากพอละสอนแค่นี้สบายใจละ
เออแล้วครูจะออกสอบไหมครับ
ออกค่ะ
งั้นงั้นเอางี้ไหมครับครูถ้าผมให้ครูทายข้อนี้แล้วครูตอบไม่ได้
เออ
ครูต้องแคนเซิลสอบ
เอาดิ
เอาสิเอาสินายบอลเอาสินายบอลนายบอลเอาสิมาอาหลองแล้วกันเอาอาหลอง
อาหลองอะไรอะครูไปได้ไงเนี่ย
ทางนั้นได้ไงคะ
ก็ฉีกไง
ผิด
เอาละ
สบายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาวะ
มันคืออาหารเหนืออาหารเหนือ
เจ้าอาหารเหนือ
ไม่ต้องสอบแล้วไม่ต้องสอบแล้ว
ให้เธอแก้ตัวแล้วกัน
เธอจะให้ครูแก้ตัวเหรอนายนิกกี้
ง่ายๆครับครูเพ็ญศรี
ตัวเดียวเลย
เมื่อกี้ก็อาหารเหนือเธอเป็นคนใต้อาหารใต้ค่ะ
ผิด
ไม่ใช่อาหารใต้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือ
อ่านพิษอ่านพิษอาหันพิษ
อาหารพิษ
อาหันพิษ
เพราะว่าตัวอา
ทุกที่ตัวอาต้องหันทางนี้
แต่ว่า
ใหญ่ไปทางนี้
ก็เลยเป็นอาหารพิษ
ไม่ต้องสอบแล้วปานแล้วปาน
ได้ครูยอมแพ้ก็ได้ถือว่าวันนี้สอนเพื่อให้ความบันเทิงไม่ต้องนำไปใช้และก็ไม่ต้องสอบ แอลลี่
อาหารปิด
ไม่ปิดไม่ไม่ปิดไม่ปิดจะเปิดอยู่ เปิดอยู่ไม่ปิด
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า